สวัสดีครับนักเรียน พบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาเลขโดดในหลักต่างๆนะครับ เรามาทบทวนก่อนนะครับว่า ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกันมาบ้างนะครับ เราก็จะได้เรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก และการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบนะครับ ไม่ทราบว่านักเรียนทำการบ้านเสร็จกันหมดทุกคนหรือยังนะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะครับ คุณครูจะทยอยตรวจให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเรียนอะไรบ้างในวันนี้ เดี๋ยวเราจะทบทวนของเก่าก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวนักเรียนดูแล้วก็ให้นักเรียนตอบตามคุณครูได้เลยนะครับ ว่าหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะครับ ข้อที่1นะครับ ตรงนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก การหาตัวไม่ทราบค่าโดยใช้ประโยคสัญลักษณ์การบวก ตรงนี้เป็นการทบทวนของเก่าก่อนนะครับ ข้อที่1นะครับ ตัวไม่ทราบค่าบวกด้วย20เท่ากับ30นะครับ เราจะหาตัวไม่ทราบค่าโดยนะครับนำผลบวก ตรงนี้นะครับ ผลบวก มา อันนี้ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็ใช้ความสัมพันธ์โดยใช้การลบนะครับ ผลบวกลบด้วยตัวบวกจะเท่ากับตัวตั้งนะครับ ก็จะได้เป็น ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ30ลบด้วย20นะครับ ผลลบ30ลบด้วย20ได้เท่ากับ10ครับ เพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าก็คือ10นั่นเองนะครับ ข้อที่2ข้อถัดไปนะครับ125บวกด้วยตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ200ตรงนี้นะครับ เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเหมือนกับข้อที่แล้ว แต่ว่าตัวไม่ทราบค่านั้นเป็นตัวตั้งหรือตัวบวกครับ ตัวไม่ทราบค่านั้นเป็นตัวบวก เพราะฉะนั้นการหาตัวไม่ทราบค่าก็จะต้องนำ ผลบวก ไปลบด้วยตัวตั้ง เพราะว่าการหาตัวไม่ทราบค่าประโยคสัญลักษณ์การบวกนั้น ให้นำผลบวกไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ก็จะได้อีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ทราบตัวตั้งก็ เอาไป ถ้าไม่ทราบตัวตั้งก็ไปลบตัวบวก ถ้าไม่ทราบตัวบวกก็ไปลบตัวตั้งนะครับ ก็จะได้200ลบด้วย125เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ75นั่นเองครับ ต่อไปไปข้อที่3นะครับ เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะครับ ตัวไม่ทราบค่าลบด้วย180เท่ากับ40เพราะฉะนั้นหาวิธีการที่จะ ทราบตัวไม่ทราบค่าได้อย่างไรนะครับก็ใช้ความสัมพันธ์โดยใช้การ อะไรครับการบวกนะครับ นำผล ลบ บวกด้วยตัวลบก็จะเท่ากับตัวตั้ง นะครับ40บวกด้วย180เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ220นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนใน2ครั้งที่เราเรียนมานะครับการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบ ต่อไปเราไปเรื่องที่เรา จะเรียนในวันนี้เลยนะครับ การหาเลขโดดในหลักต่างๆ นะครับวันนี้เราไม่ทราบค่าเป็นบางตัวในหลักต่างๆนะครับ ให้ดูสังเกตแผนภาพนี้นะครับแผนภาพนี้แสดงอะไรนะครับครูมีให้ว่าเป็นตัวตั้งเป็นตัวบวกเป็นผลบวกแล้วมีช่อง มีเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัวเลขอยู่ในช่องแต่ว่าตัวเลขนั้นเป็นยังไงครับ ตัวเลขมีครบทุกหลักไหมครับ ตัวเลขนั้น มีไม่ครบหลักแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรอยู่ครับ มีเครื่องหมายบวกนะครับ เพราะฉะนั้นแผนภาพนี้แสดงการบวกที่กำหนด นะครับคือกำหนดมาแล้วแหละโดยเลขโดดไม่ครบหลักเลขโดดคืออะไรเดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนนะครับเลขโดดคือเลข0ถึง9เป็นเลขตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น0หรือ1หรือ2หรือ3 4 5ไปจนถึงเลข9นะครับเป็นเลขตัวเดียว เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับนั่นเราเรียกว่าเลขโดด ทีนี้เลขโดดมันไม่ครบหลักเนี่ย ตอนนี้ที่เราดูกันเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นหลักที่น้อยที่สุดจะเป็นหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย นะครับ แผนภาพนี้แสดงการบวกที่กำหนดโดยเลขโดดเนี่ยไม่ครบหลัก ไปต่อเลยนะครับ จากแผนภาพเดิม อาจจะต้องเติมเลขโดดในหลักใดบ้างเรามาพิจารณาดูก่อนว่าหลักใดบ้างที่ มีเลขโดดที่หายไปนะครับ ดู หลักหน่วยก็จะต้องเติมในส่วนของตัวตั้งนะครับหลักหน่วยตัวตั้ง นะหลักสิบ ผลบวก หลักร้อย ตัวบวก นะครับ ตัวตั้งในหลักหน่วยผลบวกในหลักสิบ ตัวบวกในหลักร้อย ที่เราจะต้องเติมกัน เพื่อให้ ทราบว่าเลขโดดในหลักต่างๆเนี่ยจะต้องเติมเลขอะไร ต่อไป ในการหาเลขโดด จะต้องเริ่มจากหลักใดครับ เหมือนกับการบวกเลย เราจะต้องหา เลขโดดจากหลักที่น้อยที่สุดก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะหากมีการบวกกันแล้วทดเนี่ย ก็จะได้ไม่เกิดการผิดพลาดนะครับ เหมือนกับการบวกเนี่ย เราเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย นะครับ ไปเรื่อยๆ เริ่มจากหลักที่น้อยที่สุดก่อน ไปหาหลักที่มากที่สุดนะครับ ต่อไปเรามาดูกันว่า ถ้าเรารู้ขั้นตอนแล้ว เราจะทำได้อย่างไร คล้ายๆกับการหาตัวไม่ทราบค่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า เรายังไม่รู้ว่าตรงนี้เลขอะไร แต่บวกกันแล้วได้ 9 ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวก นะครับ เราก็ต้องหาว่าจำนวนใดที่บวกด้วย 6 แล้วได้ 9 แต่ถ้าเราใช้การลบ 9 ลบด้วย 6 ได้เท่าไหร่นะครับ 9 ลบด้วย 6 เท่ากับ 3 หรือ 3 บวกด้วย 6 เท่ากับ 9 นั่นเอง เพราะฉะนั้น ตัวตั้งในหลักหน่วยคือเลข 3 นะครับ ต่อไปไปหลัก 10 นะครับ หลัก 10 ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ 2 บวกด้วย 0 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ต่อไปไปหลักร้อยนะครับ 3 บวกด้วยตัวเลขอะไรยังไม่ทราบ แต่ได้เท่ากับผลบวกเท่ากับ 8 ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราใช้ความสัมพันธ์ 3 ลบด้วย 8 ได้เท่าไหร่ครับ 3 ลบด้วย 8 เหลือ 5 หรือ 3 บวกด้วย 5 เท่ากับ 8 นั่นเอง นะครับ เป็นไงบ้างครับ ข้อแรกยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใครที่ ดูแล้วยังงงอยู่ย้อนกลับไปดูซ้ำได้นะครับ ต่อไปเราจะไป ข้อที่ 2 ตัวอย่างข้อนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ มีถึงหลักอะไรครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น และหลักแสน นะครับ ถึงหลักแสนเราต้องเติมเลขอะไรบ้าง หลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยเราเติมช่องผลลบ หลักสิบ เป็นตัวลบ หลักร้อยก็เป็นตัวลบ นะครับ หลักพันเป็นตัวตั้ง หลักหมื่นเป็นตัวลบ และหลักแสนเป็นผลลบ เราต้องเริ่มจากหลักอะไรนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน 3ลบด้วย4เหลือเท่าไหร่ครับ มีใครลบได้บ้างครับ ลบไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า3นั้นน้อยกว่า4เราต้องทำอะไรก่อนครับ เราต้องกระจายหลักที่มากกว่า มาหาหลักนี้ครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่หลักหน่วย เราต้องกระจายจากหลัก10นักเรียนอาจจะชินกับคำว่ายืมนะครับ การยืมมาเนี่ย ก็เหมือนกับการ กระจาย แต่ว่าเราอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่4เรารู้จัก ภาษาทางคณิตศาสตร์นะครับ เราต้องเข้าใจด้วยว่าการยืมมานั่นคือการกระจาย นะครับ7อยู่ในหลัก10นะครับ กระจายให้มาหลักหน่วย เดิมเป็น7นะครับ ก็เหลือ6แล้วก็ หลักหน่วยมีอยู่3กระจายได้มาเป็น13หน่วยนะครับ เป็นดังนี้นะครับ ทีนี้เราได้13มาแล้วในหลักหน่วย13ลบด้วย4เหลือเท่าไหร่ครับ13มากกว่า4แล้วลบได้แน่นอน13ลบได้4ลบด้วย4นั้น จะเท่ากับ9นะครับ จะเหลือผลลบเท่ากับ9ต่อไปเราลบหลักหน่วยแล้วเราก็มาลบหลัก10กันนะครับ6ในหลัก10นะครับ ลบอะไรยังไม่ทราบแต่ได้ผลลบเท่ากับ4 6นะครับลบด้วยตัวที่ยังไม่ทราบว่าลบอะไรแต่ได้ผลลบเท่ากับ4นะครับก็มีวิธี2วิธีด้วยกันคือถ้านักเรียนใช้ความสัมพันธ์ของการลบนะครับ6ลบด้วย4เหลือเท่าไหร่ครับ ลบด้วย4เหลือ2หรือ4บวกอะไรเท่ากับ6ครับ4บวก2นะครับเท่ากับ6ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลข2นะครับ ดูต่อนะครับเป็นหลักร้อย8ลบด้วยอะไรเท่ากับ3หรือ3บวกด้วยอะไรเท่ากับ8ครับ นั่นก็คือ5นั่นเองนะครับ8ลบด้วย5เท่ากับ3หรือ3บวกด้วย5เท่ากับ8นะครับ ดูต่อไปนะครับข้อนี้ อะไรเอ่ยมาลบด้วย1แล้วเท่ากับ1อะไรลบด้วย1เท่ากับ1ครับ อะไรดีหรือ1บวกด้วย1เท่ากับอะไรครับ นั่นคือ2นั่นเอง ต่อไปนะครับ3ลบด้วยอะไรแล้วเท่ากับ0หรือ0บวกด้วยอะไรเท่ากับ3นั่นก็คือ3นั่นเองนะครับ3ลบด้วย3เท่ากับ0ต่อไปสุดท้ายง่ายมากเลยนะครับ9ลบด้วย1เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ8นะครับ เป็นไงบ้างครับตัวอย่างที่2จบแล้ว อาจจะต้องมีการกระจายบ้างแต่ครูคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปใช่ไหมครับ ไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนเนี่ยเตรียมสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกัน หากใครทำไม่ทันนะครับ ให้กดหยุดหรือกดมาฟังซ้ำอีกรอบ แล้วทำลงในสมุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นการฝึกทำไปพร้อมๆกัน ยังไม่ใช่การบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ตีเส้นข้างหน้านะครับ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เขียนว่าจงเติมเลขโดดลงในรูปสี่เหลี่ยม หรือช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้อ่านว่ารูปสี่เหลี่ยมหรือช่องสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ตัวไม่ทราบค่านะครับ นักเรียนเมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เขียนข้อที่1นะครับ ในข้อที่1นักเรียนต้องทำอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเขียนข้อที่1เรียบร้อยแล้วลงในสมุดนะครับ นักเรียนไม่ต้องตีตารางช่องแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตีตารางช่องแบบนี้ นักเรียนนำเลขนะครับ ที่ ครูให้มาเนี่ยเขียน ต่อจากข้อ1เลย แล้วก็ นะครับ ไม่ต้อง ตีช่องนะครับ ไม่ต้องตีช่อง แต่ครูให้นักเรียนเว้นระยะห่าง ให้พอสมควรนะครับ นักเรียนอย่าเขียนชิดกันมาก แล้วก็ไม่ห่างกันจนเกินไป ห่างกันพอสมควร แล้วก็เว้นช่องเอาไว้สำหรับเติมเลขในช่องสี่ เราไม่ได้ทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะ เราเติมของเราตรงที่มันยังไม่มีเลขโดดในหลักต่างๆที่มันหายไป นะครับ นักเรียนเว้นเอาไว้นะครับลอกไปเลยคำว่าตัวตั้งตัวบวกและผลบวกนั้นนักเรียนไม่ต้องเขียนแต่นักเรียนต้องเขียนเครื่องหมายบวกตรงนี้เอาไว้ด้วย ให้เรารู้ว่าบรรทัดบนเป็นตัวตั้งนะครับบรรทัด ที่2เป็นตัวบวกและบรรทัดล่างบรรทัดที่3เป็น ผลบวก ต่อไปเมื่อนักเรียน เขียนเรียบร้อยแล้วเรามาลองเติมเลขดีกว่านะครับว่าจะต้องเติมอะไรในหลักใดบ้าง ข้อนี้ครูคิดว่าไม่น่ายากเกินนะครับ เราเริ่มจากหลักหน่วยใช่ไหมครับ9บวกด้วย4เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ13นั่นเองแต่เราจะใส่ยังไงดีนะครับ13หลายคนบอกแล้วว่าใส่3ทดด้วย1ใช่ไหมครับ ใส่3ทดด้วย1นะครับไปทดในหลักถัดไป ต่อไปนะครับ 6บวกด้วยอะไรยังไม่รู้แต่ทดด้วย1ต้องได้9นะครับ บวกด้วยอะไรดีครับ บวกด้วย2นั่นเองเพราะ6บวกด้วย2บวกทดอีก1เป็น9ใช่ไหมครับ ต่อไป นะครับ เรายังไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นตัวเลขอะไรนะครับแต่บวกด้วย8แล้วเท่ากับ3เราจะหาวิธีนี้ยังไงดีครับ อะไรบวกด้วย8ได้เท่ากับ3หรือว่ามันทดไปหลักอื่นแล้วลงท้ายด้วย3มีไหมครับ อ้าวช่วยกันคิดหน่อยครับว่า อะไรบวกด้วย8แล้วถ้ามันไปทดอื่นแล้วลงท้ายด้วย3 5ได้ไหมครับ5บวก8ได้เท่าไหร่ครับ5บวก8ได้13เพราะฉะนั้นใส่3แล้วทดอีก1ในหลักถัดไป ครับ6บวกอะไรตรงนี้แล้วได้8นะครับ บวกอะไรครับ บวก อะไรดีครับ บวก1นั่นเอง6บวก1ได้7ทด1ได้8นะครับ ทด1ได้8สุดท้ายนะครับ4บวกด้วย6เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ10ใส่เลขอะไรดีครับ ใส่เลข0และทด1นั่นเองนะครับ ยากไหมครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราไปข้อที่2กันนะครับ ข้อที่2ตัวนี้เราจะค่อยๆทำนะครับนักเรียนเขียนเหมือนข้อ1เลยเขียนเรียงลงมานะครับนักเรียนไม่ต้องแบ่งเป็นครึ่งซ้ายครึ่งขวานะครับ เราเขียนเรียงข้อลงมาเลย จบข้อ1ตีเส้นปิดให้เรียบร้อยนะครับเราขึ้นข้อที่2ใหม่ โอ้ตัวนี้มีหลายหลักเลยนะครับถึงหลักเท่าไหร่เนี่ยหลักหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านนะครับถึงหลัก10ล้านเลย ตัวเลขอะไรบ้างที่ต้องเติม ตัวลบในหลัก10นะครับ ผล ลบ ในหลักร้อยตัวลบในหลักพัน ตัวลบในหลัก แสน ผลลบในหลักล้านนะครับ เราเริ่มจากหลักหน่วยหลักหน่วยมีครบแล้วไม่ต้องเติมนะครับ ต่อไปเป็นหลัก10 6บวกอะไรแล้วได้พูดผิด6ลบอะไรแล้วได้0ครับ มี6ลบอะไร แต่นักเรียนดูก่อนนะ ตรงนี้เป็นเลข1ใช่ไหมครับ แต่ลบ9แล้วได้2แสดงว่ามันต้องเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นครับ ต้องมีการกระจายมาแน่ๆเลยนะครับ เพราะนะครับ ตรงนี้ต้องไม่ใช่เลข6แล้ว ถ้าเรานำพิจารณาดูเราต้องย้อนกลับไปดูหลักหน่วยนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลักหน่วยบ้าง หลักหน่วยนั้นได้กระจายมาจาก6นะครับ เหลือ5แล้วจาก1ก็เป็น11 11ลบ9เท่ากับ2ตรงนี้นักเรียนอย่าลืมดูนะ ถ้านักเรียนข้ามหลักหน่วยไปก็อาจจะผิดก็ได้ ต่อไป5ลบด้วยอะไรเหลือ0 5ลบด้วย5ก็จะเหลือ0ต่อไปเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อย4ลบด้วย2ง่ายมากเลย เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2นั่นเอง ต่อไปหลักพัน7ลบอะไรแล้วเหลือ0ครับ7ลบด้วย7นั่นเองนะครับ7ลบด้วย7ก็จะเท่ากับ0ต่อไปมาดูหลักหน่วย10ร้อยพันหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นมีอยู่0อยู่ แล้วไปลบด้วย7เท่ากับ3ต้องมีการกระจายแน่เลยใช่ไหมครับ ก็กระจายหลักแสนนะครับ กระจายหลักแสนมาจาก2ก็เลยเหลือ1นะครับ จาก2เลยเหลือ1กระจายได้มาเป็น10 10ลบด้วย7เหลือ3ต่อไปนะ1ในหลักแสนลบด้วย7ไม่ใช่สิ1ในหลักแสนลบด้วยอะไรไม่รู้แต่เท่ากับ7นักเรียนว่าต้องกระจายต่ออีกไหมครับ ต้องกระจายต่อมาแน่เลยเพราะ1น้อยกว่า7ลบกันไม่ได้นะครับ กระจายหลักล้านมานะครับ6เลยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ5จาก1มาเป็น11นะครับ11ลบอะไรเหลือ7ครับ หรือ7บวกอะไรได้11นะครับ คือ4นั่นเองนะครับ4 7บวก4เท่ากับ10หรือ11ลบด้วย4เท่ากับ7นะครับ ต่อไป5ลบด้วย8ได้ไหมครับ ไม่ได้กระจายมาหลัก10ล้านกระจายมา3อยู่ในหลัก10ล้านกระจายให้เข้าไปเหลือ2นะครับ เหลือ2ได้รับมา10เป็น15 15ลบด้วย8เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ7นั่นเองนะครับ2ลบด้วย1เหลือ1นะครับ เสร็จแล้วครับนักเรียนไม่ต้องเขียนตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าทำแค่นี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนักเรียน ทำเป็นการบ้านอีก4ข้อนะครับนี่คือการบ้านข้อที่1นะครับนักเรียนทำเรียงข้อลงมานะครับ อย่าลืมขีดเส้นลบด้วยนะครับ ผลลบเราขีดเส้น2เส้น ทุกข้อเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่3และข้อที่4นะครับการบ้านทั้งหมดวันนี้ก็มี4ข้อนะครับ ครูจะทยอยตรวจเข้าไป ครูจะทยอยตรวจเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ครูขอจบเพียงแค่นี้ใครที่มีคำถามอะไรสามารถส่งกันเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ